สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ อันนี้คือแปลงผักนะครับ แปลงผักที่ได้น้ำนะครับ ได้น้ำมาจากการเลี้ยงปลานะครับ เอา ขี้ปลามาเป็นปุ๋ยนะครับ เรานำขี้ปลามาเป็นปุ๋ย เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ อันนี้คือผักชี ผักชีจะเขียวนะครับ เห็นไหมครับ จะเขียว ใบกำพร้ามันนะใบเขาเรียกว่า ใบที่มันออกมาก่อนเนี่ยไม่ใช่ใบจริงเนี่ยมันจะเริ่มเหลืองแล้วนะครับ ใบจริงผักชีจะเป็นแฉกๆนะครับ แต่มาดูพวกตั้งโอนะครับ ใบจะเหลืองนะครับ ผมว่าที่เหลืองเพราะว่า มันอาจจะขาดสารหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ สารบางตัวที่ ธาตุรองนะครับ อาจจะไม่มีนะครับใบเลยเหลือง ตรงนี้เราดูดน้ำเข้าไปนะครับดูดน้ำเข้าไป ขึ้นถังกอง ลงมาเดี๋ยวมาปะ เอาไปซื้อกับข้าวเหรออ๋อโอเค เดี๋ยวผมให้ดูแอร์ลิฟต์ก่อน มายกตัวนี้ให้ดูหน่อย คือวันนี้ข้อดีของมันนะผมว่าแอร์ลิฟต์เนี่ย คือสมมติว่าพี่มีปั๊มลมตัวเดียวนะครับ เราสามารถได้ลมด้วยเห็นไหมได้ลมด้วยแล้วก็ได้ปั๊มน้ำยกขึ้นมา สองตัวเลยยกขึ้นมา เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ อันนึงเราซื้อมา โอเค โอเคนี่สองตัวนะสองบ้อง วางไปเลย เราใช้ลมที่เดียวกัน วางนอนมา นะครับ แต่ถ้า เขาเรียกว่าอะไร ถ้ามันสูงกว่าผิวน้ำเนี่ย แรงมันจะไม่ค่อยดีนะครับส่วนมากจะให้มันอยู่ใกล้ๆผิวน้ำหน่อย นะครับ แรงมันถึงดี เอาปลาตายออกให้หน่อยมีปลาตายตัวนึงนะครับ ทำไมถึงตายวะเนี่ย ตอนแรกเรากะจะไม่ลองเปลี่ยนถ่ายน้ำนะครับ นี่มีปลาตายไม่รู้ข้างล่างตายหรือเปล่า มีปลาตายหนึ่งตัวนะครับ ฉะนั้นคือ พอเราใช้แอร์ลิฟต์ยกน้ำขึ้นมานะครับมันจะทำให้นะครับ น้ำมีการหมุนเวียนนะครับ เดี๋ยวให้ดู นี่น้ำมีการหมุนเวียนนะครับ น้ำเกิดการไหลมันจะเพิ่มออกซิเจนได้ส่วนหนึ่งนะครับ แล้วมันจะคลุกเคล้ามวลน้ำนะครับเพื่อให้จุลินทรีย์ทำงานได้ดีขึ้นนะครับ ตะกอนจะไม่ค่อยตกตะกอนนะครับมันจะ อยู่ในผิวน้ำนะครับ เราใส่ท่อแยกนะครับนี่ท่อแยก ลมมานะครับลมมาใส่ท่อแยกอีกท่อหนึ่งไปเป็นจานนะครับ อีกท่อหนึ่งมาแยกไปเป็น airlift นะครับ เดี๋ยวผมให้ดู ลักษณะของ airlift นะครับ นี้เราทำตัวเล็กนะครับอันนี้คือตัวเล็ก ที่เราลองทำดูนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ อันนี้ช่องใส่ลม เดี๋ยวผมตั้งไว้ก่อน ตัวนี้คือให้ลมมันเข้านะครับ แล้วทำบ้องไว้ แล้วใส่แป๊บ PVC ข้างในเจาะรูนะครับแล้วทำเป็นท่อรถนะครับ ข้างในจะเจาะรูครับ พอดันลมเข้าปั๊บ ลมจะยกน้ำขึ้นนะครับ เขาเรียกว่าเป็นแรง G นะพี่ ลมจะยกน้ำขึ้น น้ำจะมากับลมนะครับ นี่แล้วใช้น้อยแล้วใช้ลมน้อย พี่แอดถามว่าเลี้ยงปลานิลแดง ออกซิเจน <coughs> ควรเกิน5นะครับ หรือเกิน8ตลอดนะครับ ถ้าจุลินทรีย์นะครับทำงานได้ดีจะอยู่ที่ประมาณ8ขึ้นไปนะครับค่า DO นะครับ แต่5ก็ได้นะครับแต่ค่าแอมโมเนียก็จะ ลดยากนะครับถ้าอยากให้ค่าแอมโมเนียเป็นศูนย์จะต้องให้จุลินทรีย์ทำงานดีนะครับ นี่เห็นไหมครับนี่ airlift อันนี้ที่เราซื้อมานะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับที่เราซื้อมานะครับที่เราซื้อมา เห็นไหมครับ เจาะรูเข้าไปนะครับแล้วข้างในมีที่เจาะนะครับ อัดลมเข้าไปนะครับแล้วลมจะออกทางฝั่งนี้นะครับออกฝั่งนี้ นะครับแล้วยกน้ำขึ้นมาได้ด้วย ใช้ปั๊มออกซิเจนเท่าไหร่ในนี้ครับในนี้ก็ต้องผมว่า แรงยิ่งแรงยิ่งดีพี่นะครับ ถ้าพี่ผมแนะนำถ้าพี่ใช้นะครับถ้าพี่ใช้ บอ แล้วรู้สึกว่าเอ้ยเรามีโอกาสที่จะเพิ่มนะครับ ผมแนะนำไม่ใช้ ring blower ไปก่อนนะครับ ring blower 2แรง 2-3 แรงเนี่ยได้อยู่ที่ประมาณ50จานนะครับ30 ถึง 50อยู่แล้วนะครับ จานอากาศจานออกเนี่ยครับ Airlift ช่วยอะไรมาไม่ทันนะครับ airlift นะครับคือเป็นอากาศยกน้ำนะครับใช้อากาศยกน้ำครับผม อากาศเข้าทางนี้นะครับอากาศเข้าทางนี้ นะครับพอเข้าไปปั๊บมันจะยกน้ำขึ้น จะกี่เมตรก็ไม่เป็นไรนะครับจะกี่เมตรก็ไม่เป็นไร2 เมตรก็ได้นะครับ เมตร2 เมตรมันยกขึ้นนะครับแต่ อย่าให้มันเกินผิวน้ำมากนะครับ เพราะไม่งั้นแรงอากาศมันก็จะกด ลงไปด้วยนะครับ แรง pressure มันจะทำให้น้ำวนนะครับกระแสน้ำจะวนนะครับแล้วก็ มันจะทำให้คลุกเคล้านะครับตะกอนนะครับ คลุกเคล้าจุลินทรีย์ไม่ให้ตกตะกอน นะครับจุลินทรีย์ทำงานได้ดีขึ้นครับผม แล้วเราไม่ต้องใช้ปั๊มอีกตัวหนึ่งบางคนใช้ไดโวจุ่มด้วยมีปั๊มออกด้วยนะครับ ผมว่าสิ้นเปลืองนะครับเรามีลมอยู่แล้วออกซิเจนอยู่แล้วใช้ลมตัวเดียวกันนี่แหละนะครับไม่ต้องไปซื้อเพิ่ม ไม่ต้องไปซื้อไดโวเพิ่มนะครับมันก็ดูดน้ำได้เห็นไหมครับ ระบบนี้เขาใช้กันมานานแล้วพี่ระบบปลาคาร์ฟ ยกน้ำเสียนะครับน้ำที่กรองแล้วเข้าในบ่อเลี้ยงกลับนะครับโดยใช้ปั๊มลมตัวเดิมนะครับเขาเรียกว่า airlift นะครับลองไปหาได้นะครับ บางคนมีสอนวิธีทำนะครับหาได้นะครับ ต้นทุนอยู่ที่ประมาณนะครับที่ผมทำเองต้นทุนอยู่ที่ประมาณ100 200 3 นิ้วต้นทุนอยู่ประมาณ400-500ครับ2 นิ้วก็2 นิ้วก็ต้นทุนอยู่ที่ประมาณ200-300ครับ นะ วันนี้ก็ร้อนๆหนาวๆนะครับ ตอนเช้าไม่รู้ ปลากินหรือยังนะครับ เดี๋ยว โอ้ กินเหมือนเดิมครับ อันนี้คือ น้ำเราไม่ได้เปลี่ยนมาเลยนะครับเป็นอาทิตย์แล้วครับ แต่วันนี้ผมว่าผมอยากจะเปลี่ยนน้ำดูเพราะเมื่อกี้ผมเห็นปลาคาร์ฟผมตายตัวหนึ่งนะครับ ไม่รู้ตายเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ น้ำก็ไม่เหม็นนะครับ แอมโมเนียก็ได้ ออกซิเจนก็ได้นะครับออกซิเจนนี้น้ำเดือดเลยพี่เห็นไหม ปลาตายไม่รู้ปลาตายเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ อันนี้คืออาหารเราให้เขาเรียกว่า overfeed ไปก่อนนะครับ เพราะในนี้คือความหนาแน่นมันไม่เยอะมากนะครับต่อไปเราจะเอา พอทดลองได้เราจะเอาปลาดุกนะครับในบ่อปลาดุกเลยนะครับ อันนี้คือเรา test ในบ่อเล็กก่อนนะครับในรูปแบบเล็ก นี่เรา test ในรูปแบบเล็กก่อนคือแบบมินิมอลนะครับมินิมอลอันเล็กก่อน ถ้าได้นะครับเราจะไปตั้งไว้อยู่ที่ข้างหลังนะครับ เราจะทำโรงเรือนผักอยู่ข้างหลัง ต่อไปเราจะมี ปุ๋ยอัดเม็ดขี้ปลาดุกนะครับ ปุ๋ยอัดเม็ดขี้ปลาดุก เอาไว้แจกนะครับ ถ้าใช้ดี ให้ลองใช้ก่อนนะครับแจกลองใช้ถ้าใช้ดีก็ขายครับ มันจะเป็นกำไรอีกส่วนหนึ่งให้กับเกษตรกรนะครับ เลี้ยงแล้วเอามา adapt นะครับปุ๋ยขี้ปลาดุกทำยังไงนะครับ ตักขี้เลนขึ้นมานะครับ มาผสมกับผักตบ ใช้ผักตบสับหมักนะครับหมักกับจุลินทรีย์นี่แหละนะครับ หมักพอมันย่อยได้ที่นะครับพอมันร่วนนะ ใช้เครื่องอัดเม็ดครับพี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เราใช้เครื่องอัดเม็ด อัดให้เป็นเม็ดนะครับ แล้วก็ใส่ในกระสอบปุ๋ยนะครับ ขายเป็นกระสอบครับพี่ กระสอบละ30-40แล้วแต่นะครับลองคำนวณดู นะครับ ของเสียจะได้ไม่ทิ้งนะครับเอามาใช้งานต่อนะครับเป็นปุ๋ยดีๆเลยนะครับพี่ เป็นปุ๋ยดีๆ สำหรับต้นไม้สำหรับไร่นานะครับไม่ต้องไปซื้อกระสอบละ500-600 700-800นะครับ ซื้อกระสอบ30-40เนี่ยปุ๋ยขี้ปลานะครับขี้ปลาเนี่ยสามารถนะครับ เอาไปใช้ เป็นปุ๋ยนะครับแล้วปุ๋ยเนี่ย สามารถต้นไม้สามารถดูดไปใช้ได้เลยนะพี่ ถ้าพี่เอาขี้งัวสดๆนะครับขี้ไก่สดๆเนี่ยมันจะเค็มแล้ว ต้นไม้จะตายครับ แต่ถ้าปุ๋ยขี้ปลานี่ใช้ได้เลยจวดครับ ต่อด้วยเวนทูรี่ <laughs> แสดงว่าพี่รู้ เวนทูรี่ผม มีอยู่ในรถแล้วนะครับมีอยู่ในรถเดี๋ยวเราจะลองทำเองนะครับเวนทูรี่นะครับเวนทูรี่ทำง่ายพี่ทำง่ายไม่ได้ยาก สามทาง ใส่ข้อรถนะครับ เวนทูรี่ทำง่ายผมเคยดูแล้ว เวนทูรี่ก็คือนะครับการผสมนะครับ อันนี้ผมเข้าใจไปเองนะ แต่ผมว่าถูกนะครับเป็นการผสมน้ำกับอากาศนะครับ เราดันอากาศเข้าไปนะครับ แล้วผสมน้ำกับอากาศนะครับให้เขาเรียกว่าทำให้เกิดออกซิเจนด้วยแล้วก็แรงหมุน แรงไหลด้วยนะครับ อันนี้คือเวนทูรี่ ขอบคุณมากนะครับทุกท่านที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับหน้าตา Airlift นะครับ อันนี้คือหน้าตา Airlift นะครับ พี่ก็ใส่ต่อท่อขึ้นมา ให้เหนือน้ำนะท่อใส่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งตรงนี้ไม่ต้องใส่อะไรเปิดเพื่อที่จะให้น้ำเข้านะครับ ตรงนี้ให้ลมเข้า ฝั่งตรงนี้ให้น้ำเข้านะครับวิธีการตั้งอย่างนี้ลงไปในน้ำจุ่มลงไปเลย นะครับ มันก็ผลักมานะครับ ประมาณนั้นนะครับพี่ ผมเนี่ย เขาเรียกว่าจอมทดลองพี่ ทดลองให้แล้วนะครับ ทดลองให้แล้วเรียบร้อยเหลือแต่พี่ก๊อปปี้เราไปทำนะครับแล้วก็ก๊อปปี้เอาไป develop นะครับ แล้วแต่บางคนสร้างเป็นอาชีพได้นะครับ สร้างเวนทูรี่ขายเป็นอาชีพได้นะครับสร้าง airlift ขายก็เป็นอาชีพได้นะครับ เขาขายกันตัวละ300-400นะครับพี่ผมซื้อมาตัวละ300-400ผมทำเองก็ประมาณ200นะครับ100 กว่าบาท200ต้นทุนนะครับ แต่ถ้าเป็นจำนวนเยอะพี่ได้กำไรอันละ100นะครับ ถ้าวันหนึ่งขาย10 อันนะครับก็1,000แล้วทำมาหากินครับพี่ บางคนคือเขาไม่ได้อยากทำนะครับ เขาอยากใช้บางคนเป็นผู้ซื้อนะครับ เขามีคุณลักษณะเฉพาะมาว่าต้องเป็นผู้ซื้อเขาไม่อยากเป็นผู้ทำนะครับ บางทีเราเป็นนักทำนะครับ เราเป็นคนทำเพื่อขาย แล้วพอผู้ซื้อผู้ขายเจอกันปะกันเมื่อไหร่บันเทิงครับพี่ ได้ซื้อได้ขายเขาเรียกว่าได้เสียกันนะครับ วันนี้อยากรู้อะไรอีกบ้างครับ ถามได้นะครับอยากรู้อะไรอีกบ้างนะครับ มีอะไรบ้างที่อยากรู้นะครับ ถามได้นะครับผมตอบ เปิดโอกาสให้5 นาที ถามได้นะครับพี่ มาดูบรรยากาศเย็นๆนะครับ นี่ ระบบน้ำของเราก็คือใช้จานอันนี้จานเป็นออกซิเจนนะครับ เห็นไหม น้ำเดือดดีนะครับ มีประมาณเกือบ20หัวนะครับออกซิเจนบ่อนี้8 8 16หัวครับ16หัว16จานนะครับ แล้วก็แอร์ลิฟต์2ตัวนะครับ3นิ้วกับ2นิ้วนะครับ งั้นพอแค่นี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับหรือนะครับเข้าไปในเพจ ปลาดุกหนองคายนะครับ หรือเข้าไปใน YouTube นะครับ เพราะตอนนี้ผมจะเอา Liveสดเก่าๆเข้ามาใน YouTube นะครับ เพราะณวันนี้ ของFacebook เขาปิดกั้นนะครับปิดกั้นบางครั้งคือบางคนก็ไม่ได้เห็นหรอกครับ ไป search ใน YouTube นะครับเจอแน่นอนนะครับลองเข้าไปดูนะครับ ดูหมดทุกคลิปผมเชื่อว่าพี่จะมีความรู้นะครับ แล้วเอาไปทำเพื่อลดความเสี่ยงของพี่เองนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ